สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシンライダー。
เทคนิค จริงๆแล้วกระดาษกาวที่เราใช้เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ควรใช้กระดาษกาวนิโต้หรือว่าหัวสิงนะครับเพราะว่า กาวมันจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เวลาเราดึงเส้นออกมาเส้นมันจะคมนะครับแล้วส่วน ที่มันเลอะจากรูรอยหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ยาขัดหยาบค่อยๆเช็ดออกนะครับลูบเส้นให้คมก็จะได้เป็นงานลวดลาย ตามที่เราดีไซน์ไว้ ครับ
我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go
นี่ครับจุดที่ขอบมันยังเลยหรือว่ามันยังไม่คมนะครับก็ค่อยๆเอาขัดหยาบนะครับค่อยๆ ไปทีละนิดทีละนิด นี่ก็ต้องใช้ความใจเย็น มันก็จะมีอยู่ประมาณไม่กี่จุดก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
迫る初夏恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。
อีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอนะครับคือการเลี้ยวในมุมเลี้ยวเนี่ยนะครับมันจะติด บริเวณตรงนี้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเว้าเฟรมไปเนี่ย กลัวเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวใช้วิธีนี้ครับ นี่ ติดนิดเดียวเดี๋ยวเราทำเป็นตัว อันนี้ไว้เวลาเลี้ยวมาถ้าติดมันก็จะชนกับลูกยางนะครับนี่ มุมเลี้ยวก็ยังได้เยอะอยู่ โอเค แก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้า มาเจาะเลย
迫る初夏地獄の軍団。
นี่ครับใส่เสร็จปั๊บนี่ เราก็จะบังคับวงเลี้ยวได้ละ ซึ่งจะไม่โดนตัวถังละมียางรับนะครับนี่ โอเค อ้าวไปต่อแล้วเราใส่ชิว เอาชิวหน้ามานะครับรอสักครู่ครับ ครับชิว เดี๋ยวเราต้องใช้ผู้ช่วยนะครับที่เรามาร์กรูไว้นะครับ เอาละครับมา ลงมือกัน
迫る諸君、悪魔の軍団、我が友狙う黒い。
ชิวแล้ว ใกล้สมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวเหลือ ในส่วนของท่อนะครับ ที่เราดีไซน์ไว้ ตามแบบก็คือเป็น ท่อ 6 ใบนะครับ ออก จากด้านล่างขึ้นไป แต่ว่าเทคนิคที่อันหนึ่งที่เราน่าจะได้ทำก็คือเราต้องไปร้านท่อน้ำร้านแป๊บน้ำ เพราะว่าท่อที่ใช้เนี่ยเป็นท่อหลอก เราไม่ต้องการใช้จริง แต่ท่อจริงเนี่ยเราวิ่งออกล่างเอา นะครับ อีก 6 ใบ วันนี้ ไปได้ขนาดนี้เร็วมาก แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปร้านสติ๊กเกอร์นะครับ ไปทำ ในส่วนของโลโก้ที่เป็นของไอ้มดแดงอยู่บริเวณนี้กับบริเวณนี้ 2 จุด ก็เก็บงานส่วนต่างๆ ขัดเขิดให้เรียบร้อย คราวนี้แหละครับ เราจะได้ออกไปปราบเหล่าร้ายกันจริงๆแล้ว กับ The Hero Cafe ภาค 2 ครับ
の仮面ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
โปรเจกต์การทำท่อของเราเราลองวัดดูแล้ว น่าจะประมาณ 55 เซนนะครับ นี่ step นี้ ยื่นออกมานอกตัวรถนิดนึง แล้วก็ไล่ step 55 ก็ 50 แล้วก็ 45 นะครับ 3 ใบ แต่ว่าเราคงต้องใช้ท่อเอสลอนนะครับ ท่อแบบประปาน้ำ แล้วก็เอามาพ่นสีเอา 3 อันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 50
迫る諸君、地獄の軍団、我らを狙う黒い影。
คือ ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แต่ว่า พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ต้องเอาปลายเดี๋ยวปลายเนี่ยผมไปเอาท่อเอสลอนแป๊บน้ำสวมแล้วผมตัดเอง ผมเอาแค่นี้เอาแค่สีดำเนี่ย สวมมาให้ผมยังทำมันเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างงี้ลงอย่างงี้
ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る諸君、悪魔の軍団、我が友狙う。
อ๋ออย่างงี้พี่เอางี้
เนี่ย 12 นิ้ว
12 นิ้ว โอเค อย่างนี้ได้
ครับ
ตามนี้
ก็ต่อเรียงใหม่
อันนี้ยังไม่ต้องตัดมันก็ได้เดี๋ยวผมไปทำเอง
ไอ้นี่ไม่มีปัญหา
โหพ่นต้องไปพ่นสี
ライダーキック。仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
ในการดัดโค้งนะครับเข้าเครื่องดัดเข้ากับ เส้นลวดที่เราดัดไว้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮียครับ แล้วก็เสร็จจากตรงนี้ปั๊บ แป๊บน้ำของเราที่ดูคล้ายๆบั้งไฟพญานาค เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นไอพ่น ให้เราได้ เห็นกันสำหรับเจ้าไซโคน V1
Go, let's go 緑の仮面。ライダージャンプ、ライダーキック。仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
ไอ้นี่อยู่ที่เราตั้งที่หลัง
โอเคได้ครับ
ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดขนาดนี้ นี่เราจะตัดขนาดนี้ ตัดขนาดนี้เสร็จแล้วเอา2 นิ้วสองไอ้แป๊บ2 นิ้ว
แป๊บ2 นิ้วใส่
มายุ้มให้เป็นมน มนแล้วเข้าขนาดนี้อันนี้ก็ปล่อยเรียบร้อยอันนี้
迫る。
อันนี้เดี๋ยวเราตัดปิดตรงนี้เพื่อหลอกใช่ไหม
ปิด ปิด จะได้ดูถ้าดูนี้มันจะดูโบไปแล้ว
โหสวยเลยพี่
โอ้มันคือ3 ทุ่มนะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่มันเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนกันไหว
ง่ายอ๋อต้องให้มันเหมือนกัน
ถ้าเหมือนกันมันก็เท่ากับต้องก๊อป2 อันให้โค้งให้ได้เหมือนกันถ้าทำคู่เดียวเนี่ยยังไงก็ได้
ライダーキック。仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る召喚、悪魔の軍団、我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go, Go, Let's go 真紅のマフラ
ครับ เราได้จับตำแหน่งท่อกันให้ตรงนะครับ
ー。ライダーキック。仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
迫る初夏、恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go Go Let's go 緑の仮面。
เราอยู่ที่ร้านเบาะแล้วนะครับ ก็ทำการวัด ไปเรียบร้อยแล้ว เอาตามแบบตามโมเดล เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรากลับมา จะได้เบาะสวยงาม แล้วก็ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปพ่นท่อ กับเจ้าตัว รายละเอียดต่างๆ ที่เราจะเก็บงานอีกทีหนึ่งแต่สำเร็จ ออกมาสวยงามแน่นอนครับ
迫る初夏、地獄の軍団、我らを狙う黒い影。
เอาละครับ เดี๋ยว เราจะทำการบรรเลงสีท่อ ให้เป็น สีคล้ายคาเมนไรเดอร์ ตอนนี้เราใช้ เทคนิคเอาสีบลอนด์ ผสมกับสีน้ำเงินนะครับ ให้มันออกวิ้งวิ้งนิดๆ
ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る初夏。
นี่ครับเฟี้ยวฟ้าวไหมครับ ถูกใจเจ้าจอร์จเลย เราเตรียม ตัวท่อ พ่น เราจะพ่นท่อกันนะครับ ท่อนี้ นี่ครับ สวยงาม จิ๊บจ๊าบเก็บก่อน
ライダー。迫る初夏、恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。